ขาดน้ำจิ้ม
เอาตะกี้นี่เอาเอาใหม่เอาใหม่
อะไรไม่สวย
สวัสดีค่ะไม่ใช่
ไม่เอาเผ็ด
อ๋อ ลาย
อ่ากำลังท่าทานข้าวเย็นกันนะคะ
อ้าวกำลัง
อืม ลูกหลานตามมานะ เยอะมากอันนี้ขนาดไม่ครบ
เมื่อเช้าเรื่องมีอยู่ว่า
อืม
แม่ถอดแมสออกแล้วไปใส่ไว้ตรงนี้ แม่ใส่แมสจ้า
ทำ TikTok หน่อย
ไม่ได้กด
หาไม่เจออยู่ใต้คานหาอยู่ในไปหาในกระเป๋าก็ไม่เจอ
อันนี้น้องพาวค่ะ
ผมก็กดถ่าย กดถ่ายท่าไหนมันมันไม่ติด
เด็กเก่งไม่กลัวใครเนี่ย เด็กเก่ง
อัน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 ผัวผู้ใดเด้อเอิ้นเอิ้นมาเด้อน้อย
เนี่ยบอกต้มแซ่บให้เอามากินก็ไม่ยอมไปเอาใส่ถ้วยมา
เฮ้ย
ก็มาหลายแล้ว
ตักตักใส่นี้มั่งสักถ้วยนะ
มีแล้วบอก อ่ามีแล้วเอาไว้ไว้นั่นแหละ
ตักวางตรงนี้
เอาไว้ก่อนยังหมดแล้ว
เบิดจะค่อยเอา
อ๋ออยากกินต้มแซ่บบ้า
กินตอนเช้ามันก็ได้
พรุ่งนี้ไม่กิน
วันนี้สิ วันนี้เดินลัดทุ่งไปเลยนิดไม่ต้องไปนั่งรถกับมัน
เอาวางไว้นี่ละวางไว้นี่ละเออ
วันนี้เดินลัดทุ่งไปเอาไปกัน
เอารถจอดไปเนี่ยเดินลัดทุ่งไปรถ
ไปกับไอ้น้อยก็ได้ให้มันเดินลัดทุ่งไป หรือไม่งั้นก็ให้นอนหน้าบ้านเนี่ยคนกินเหล้าอ่ะ
เห็นเห็นก็ตอบน้อยๆบ่
เออ
เนี่ยเดินลัดทุ่งไปก็ถึงแล้วน่ะ
อันนี้กินข้าวเย็นบรรยากาศนะคะ
อ้าวเฮ้ยสงกรานต์ไปไหนอ่ะ ไปไหน
เดี๋ยวนี้ <laughs> แค่นี้นะคะ
เฮ้ยไปกินข้าว
จบคลิปเท่านี้ละค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้จะลง YouTube ให้นะเนี่ย จะลง YouTube สลิดบ้านวังวัดนะดูได้เลยนะคะ
คู่เขยคู่เขย
YouTube แล้วจะลืมกดไลค์เออมีมี YouTube
แหมมี YouTube ของตัวเองด้วยเหรอ มี YouTube ของตัวเองด้วย
กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยค่ะ YouTube สลิดบ้านวังวัดค่ะ อืม